สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น หวยลาวลาวสตาร์นะคะ ที่จะออก 15.30 นนะคะ นี่คือคำเตือนจากช่องนะคะ เมื่อวานนาคไม่ได้ลงนะคะ วันก่อนลงอยู่นะคะเนาะ ตัวเลขมันหลุดนะคะ วันก่อนเนาะแต่คือจริงๆ ถ้าล็อกเดิมของเขาไม่หลุดนะคะพี่ แต่ทีนี้ว่านาคว่ามันเป็น6ไงนาคก็เลยขี้เกียจจะกลับ6กับ9อ่ะนาคก็เลยเปลี่ยนไปอีกล็อกหนึ่งมันก็เลยหลุดนะคะแต่นี้นะคะเมื่อวานนาคก็ขยับมาใช้ล็อกเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าที่21เมื่อวานไม่ได้ลงนะคะ วันนี้นะคะวันนี้นะคะพี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ ของนาคนะคะพี่เวลาคั่วตัวเลขออกมาแล้วทั้งหมดมันจะเป็น12ชุดนะคะ คือระบบของเขาคือมันเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนพี่ วันนี้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะนาคเดินสูตรดูนะ ก็จะมีนะคะจะมีลาวเช้า ลาวเช้าเลยนะคะ แล้วก็อะไรดาวโจรเมื่อคืนของนาคก็เข้านะคะดาวโจรปกติแต่ไม่ได้ลงนะคะเดี๋ยวคืนนี้ ก็จะทยอยลง มีลาวเช้านะคะแล้วก็นิเคอินะคะที่นาคเดินสูตรดูนะแล้วก็จีนเช้านะคะแล้วก็ไต้หวันนะคะไต้หวันนี้ของนาคเด้งนะคะพี่เนาะหวยออก475นะคะเลขล่างก็57นะคะเนาะ แล้วก็นอยสตาร์นะคะนอยสตาร์นี้ก็คือ หวยออก578นะคะเข้าที่หลัก8ก็คือ78นะคะเนาะแล้วก็ ลาว SB นะคะเนาะที่มีคนถามมานะคะนาคเดินสูตรดูอยู่เนาะ ถ้าสูตรมันเดินดีนะคะเดี๋ยวนาคจะเอาชุดนี้ลงให้ดูนะคะเนาะ อันนี้ก็คือก็จะเป็นรอบ 15.30 น.นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นฮานอยนี้สูตรไม่เดินนะคะพี่เนาะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ ของนาคนี้น่าจะไปทางลาวซะเยอะนะคะเพื่อนพี่ลาวพัฒนาลงไปแล้วอันนี้ลาวสตาร์นะคะคลิปสั้นๆ